สา
เอาละฮะขอ
ธุ สา
ให้สมพรปากครับสาธุ
ธุ ชัยโย ชัยโย
ชัยโยชัยโยชัยโย
ชัยโย
อย่าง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 เราดูนะ ของ ของการทางพิเศษ ที่ที่อยู่ข้างในไม่ใช่เส้นพระรามสอง เท่าที่ทราบไม่เคยไม่เคยมีข่าวเรื่องนี้นะ อาจจะมีอาจอาจจะมีอันหนึ่งที่ ที่เคยเป็นเรื่องดังๆมากเนี่ยก็คือ ไอ้ตรงแถวบางกะปิ ที่เขาทำเหมือนกับสะพานลอยหรืออะไรนั่นนะที่มันอยู่ข้างล่างอันนั้นอันนั้นอันนั้นแต่อันนั้นไม่ใช่ทางหลวงนะทางสร้าง เออสะพานข้ามอันนั้นเคยมีแต่ แต่ไอ้ของพระรามสองเนี่ยมันมัน มันมันหลายอันนะ คือ ไม่ไอ้ทีนะไม่ทีใช่แต่หมายความว่า มันมีทั้งกรมทางหลวง แล้วก็มีทั้งการทางพิเศษ ที่มันทำลอยฟ้า คือคืออย่างนี้ คือถ้าเขาสร้างโดยที่ยังไม่ได้วางถนน ถึงจะมีอุบัติเหตุมันก็ไม่เป็นไร แต่กรณีของถนนพระรามสองเนี่ยมันมีรถวิ่งอยู่แล้วไง เพราะฉะนั้นพอเราสร้างอะไรข้างบนไม่ว่าจะใช้เกาะกลางถนนสร้างอะไรมันเกิดเรื่องได้ดูแล้วโอกาสมันจะพลาดมันมี คือ เออเพราะมันสร้างมันสร้างอยู่ข้างบนหัวเรามันหนียาก เออไม่รู้เหมือนกันว่านี่ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันสะเพร่าหรือว่าการคุมงานไม่ดีหรือว่าอะไรมัน สีส้ม ไอ้กับสายสีม่วงที่กำลังทำอยู่ หรือแม้แต่ก่อนหน้านี้
ขอต้อนรับสู่โคราช ไอ้กระโดดกระโดด ก๋วยเตี๋ยวเรือซิ่ง มีแล้ว
เคยกินแล้วนี่ เคยแวะแล้วร้านเนี้ย
กาแฟอเมซอนมานะ เค้กบ้านสวน
นี่อ่ะ เนื้อไดเอทเนี่ยนะ เบเกอรี่
นี่
รอบอันนี้เรายังมาถึงเร็วนะรอบนี้ รอบที่แล้วมาถึง เท่าไหร่เกือบห้าโมงอะพ่อ
อืม โน่นี่ค่ายอะไรเนี่ย กรมทหารม้าที่ห้ารักษาพระองค์ อ๋อเป็นส่วนของกรมพักข้าราชการ แสดงว่าสระบุรีนี่ มีกรมทหารที่ห้าเหรอ
ทหารเยอะ ตรงนู้นกรมทหารนะ ทางไปเสาให้อ่ะ
ค่าย ค่าย กองทหารราบที่ห้า นี่ทหารม้า รถ แคบในทางเข้า เอ้าโทษครับ
ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว ถึงบ้านแม่แล้ว ถึงสักทีถึงสักที กี่โมงอะเวท
สามโมงสี่สิบแปดนาที
นี่ยังไม่เลิกทั้งร้าน เก็บร้านเก็บสุด
ไอตัวขาวตอนรับตาปืออยู่ข้างหน้า ไม่มันออกมาข้างนอกนี่มันอยู่นี่
อืม
กระโดดเป็นลิงกัน
มะกอ ต้นเอ็นมาทางนี้เลย
ลูกมันดก
ก็ไม่ดกเท่าไหร่ลูกก็เล็ก
น้ำมันจะตื้นอยู่นะ ประมาณนี้แล้วมั้ง
นี่เป็นของฝากทั้งหมดที่นำมาให้แม่ค่ะ
แม่ไปเห็นอยู่ ไม่มีแม่
ทำกับข้าว ทำลาบ มาให้แม่ด้วยค่ะ พร้อมกับน้ำอบไทยหอมๆ และโรยด้วยดอกมะลิหอมๆ นำมาดำหัวแม่ด้วยค่ะ
อันนี้กล่าวนะ กล่าวก่อน
ก็เนื่องใน เทศกาลสงกรานต์เนาะปกติก็ต้องมีประเพณีอาบน้ำดำหัวคนเฒ่าคนแก่พ่อแม่ปู่ย่าตายาย แต่เนี่ยผมกับนิดก็มาเลทหน่อยนะฮะใกล้
คืออะไร
สิ้นเดือนเมษาแล้วนะ ก็ยังถือว่ายังมีมันยังทันเหตุการณ์อยู่เนาะในเดือนเมษา ก็ต้องมาขอขมาต่อแม่นะฮะ
ขอพรด้วย
สิ่งใดที่ผมและนิดล่วงเกินแม่ด้วยกายวาจาใจก็ดีนะฮะก็ขอแม่อโหสิกรรมให้ลูกทั้งสองด้วยเนาะ และพร้อมกันนี้ก็ขอให้แม่อวยพรให้ ผมและนิดด้วยนะฮะ แม่ขอรดนะ
เอาแม่ขอมือ
ขอมือหน่อย
ขอให้แม่สุขภาพร่างกายแข็งแรง นะคะแล้วก็
อยู่เย็นเป็นสุขทำอะไรคิดได้
มั่งมีเงินทองอยู่เย็นเป็นสุขนะคะแล้ว
สมปรารถนาทุกประการนะ
โรคภัยไข้เจ็บที่มีอยู่ขอให้หมดสิ้นไปในเร็ววันนะคะ
อ่าขอพรแม่ดีกว่าแม่เอาแม่ขอพรหน่อยเอาเลย
แม่ให้พรนะ ขอพรแม่
อ่าขอพรหน่อยแม่
ขอให้ นิดกับวีทั้งสองคนนั้นจงมีความสุขความเจริญที่ทำสิ่งใด ขอให้ได้สำเร็จสมความปรารถนา นึกไม่ค่อยออก
เอาละไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ค่อยๆค่อยๆคิด
ที่ทำสิ่งใดก็ให้สำเร็จสมความปรารถนา
หาอีกวัน
คิด
นะ
จะทำอะไรก็ให้ มีความสุข ความเจริญ ที่ทำสิ่งใดก็ให้สมปรารถนาในสิ่งนั้นๆ
สา
เอาละฮะขอ
ธุ
ให้สมพรปากครับสาธุ
สาธุ ชัยโย ชัยโย
ชัยโยชัยโยชัยโย
ชัยโย <laughs> สองซองแอนแอน ดูซองไหนดูดิ
นี่นี่ให้แม่ ในนี้มีรางวัลเงินล้านด้วยนะแม่ก็ต้องไปลุ้นเอาเองนะ
นะ มีเงินรางวัลที่หนึ่งนะแม่
อ่าครับ แอนมา
แอนแอนนะ
อ่าโอเค
อันนี้ขอบคุณค่ะอ่าจ้ะจ้ะ